สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok Twilight นะครับ ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเราก็เล่นเกมนี้มาเป็นเวลา 5 วันแล้วครับแล้วก็ได้แนะนำฟังก์ชันต่างๆไปในวันที่ 2 แล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันไหนที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันจัดส่งนะครับผมก่อสร้างนะครับติวเตอร์นะครับแล้วก็เยือน แล้วก็เคหสถานนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่อาจจะอยู่ในส่วนลึกของการเข้าหมวดต่างๆครับ อย่างเช่น ฟังก์ชันอาจารย์อย่างเงี้ยครับ ฟังก์ชันอาจารย์ลูกศิษย์ซึ่งตอนนี้ผมได้เป็นอาจารย์แล้วครับผมส่วนลูกศิษย์เนี่ยผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ว่าได้อะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมจะพูดในมุมของการเป็นอาจารย์นะโอเค ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ การเพาะปลูกนะครับ การเพาะปลูกนะครับ มันจะมีเข้ามาในวันที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเตรียมตัวกันนิดนึงก็ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของตรงนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการจัดส่ง ซึ่งอันนี้ครับมันจะคล้ายๆกับ หลายๆเกมแล้วกันใน Idle ซึ่งคุณจะต้องใช้ตัวละคร ฮีโร่ ในการจัดส่งนะครับ พอคุณจัดส่งปั๊บเนี่ย ถ้าเกิดคุณซื้อแพ็คยกเว้นสิทธิคือตรงเนี้ย ไว้นะครับ คุณจะไม่ต้องคำนึงผล คำนึงถึงผลข้างล่าง1แถวเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีหมายความว่าคุณต้องทำให้เสร็จตามเงื่อนไขนะครับ ถึงจะได้จัดส่งได้นะครับ ซึ่งของผมพอมัน มียกเว้นสิทธิเนี่ยมันก็สบายครับ เอาตัวอะไรลงก็ได้ครับ แค่ให้มันผ่านก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัว tier สูงลงเพราะว่ามันไม่ได้รับอะไรเพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามดูตรงนี้นิดนึงครับว่ามัน refresh ได้สูงสุดเท่าไหร่ ผมอยากจะให้แนะนำว่า รีทีละ20-30 เพชรอะ มันจะรีเอา elite เพื่อมากดได้ครับ แล้วก็พอได้ในส่วนของวัตถุดิบมานะครับผมก็เอามา craft พวกนี้นะครับ พอ craft พวกนี้ปั๊บเนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่าพลังตรงนี้ครับผม แน่นอนครับว่ามันคุ้มมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่ต้องเลือกเลยคุณต้อง craft ทุกอันนั่นแหละครับไม่จำเป็นที่เดี๋ยวผมเลือกอันนู้นอันนี้ไม่ต้องครับ ถ้าเกิดคุณทำเสร็จทุกอันแล้วครับ คุณก็จะมีมาในส่วนของติวเตอร์ ติวเตอร์อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจับคนมาใช้แรงงานมากกว่าครับ คุณก็จะไปจับตรงนี้นะครับ รับสมัครนักเรียนนะครับ คุณก็ไปจับใครมาก็ได้ครับ ที่พลังน้อยกว่าคุณ เพื่อมาเป็นแรงงานทาสของคุณนะครับ พอเป็นแรงงานปั๊บเนี่ย คุณก็จะได้ในส่วนของ ประสิทธิภาพพวกนี้ครับ มันจะเอามาใช้ในการ up level โอเคครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนเลเวลของเคหสถานนะครับ ถ้าคุณสะสมจากพวกนี้ นะครับ จากตรงนี้ จากตรงนี้ก็คือไปให้เขามาหาให้เรานี่แหละครับ2คนปั๊บใช่ไหม มาตรงนี้นะครับ ถ้าอะไรว่าตรงนี้เพิ่มนะครับ คุณจะสามารถเรียน เทคนิคก่อสร้างได้ครับ พวกนี้ครับ ถ้าถึงปั๊บมันจะอัพได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์จะได้ตามนี้เลย เพิ่มพลังลบที่ได้รับจากนักเรียนถึง 25% ซึ่งอะไรพวกนี้ครับ มันจะทำให้คุณ ไม่โดนคนอื่น มาฆ่าคุณได้ครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้มันเพิ่มพลังของเราตรงนี้นะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพลังของตัวละครหลักเห็นไหมครับ พลังของเพื่อนๆเรา100 LM เนี่ย จริงๆเขาไม่ได้ถึงตรงนั้นนะครับ เห็นไหม 63M เองครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกของเคหสถานนี่แหละครับ ที่ทำให้พลังของเขาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกการชี้แนะ อันนี้พยายามอย่าไปกดมั่วซั่วนะครับ ถ้าเกิดคุณกดเนี่ยพลังของเขาเพิ่ม ถ้าเขาพลังมากกว่าคุณเขาก็ตบคุณได้นะครับ แล้วก็หนีไปจากการเป็นลูกศิษย์ของคุณนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้ในเรื่องของฟังก์ชันเคหสถานนะครับ แล้วก็หลายๆ คนอาจจะสงสัยครับว่าพี่แล้วพวกเฟอร์นิเจอร์ช่วงพวกนี้ทำยังไงนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับที่เป็นเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราถึงเป้าหมายนะครับ เราจะสามารถปลดล็อกได้ครับ แล้วเราก็มา craft เอาได้ประมาณนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของ ระบบอาจารย์กับศิษย์แล้วกันนะครับ ระบบอาจารย์กับศิษย์เนี่ยเหมือนคนที่สามารถเป็นอาจารย์ได้ผมขออ่านเงื่อนไขนิดนึงนะครับ อาจารย์นะครับ VP6 สามารถรับศิษย์ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เป็น VP6 เนี่ย ก็จะเป็นศิษย์ถูกไหมพอเป็นศิษย์ครบ 3 วันเนี่ย คุณจะได้ VIP 6 ไปฟรีๆเลย หมายความว่าคุณก็ไปเล่นกับเพื่อนคุณที่เติมก็ได้ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ตรงที่ว่ามันไม่สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์เล่นกับเพื่อนๆได้นะสิครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าในเรื่องของ เซิร์ฟเวอร์ที่มันเปิดถี่มากจนเกินไปนะแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องเปิดถี่อ่ะมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหรอก ที่เป็นปัญหาคือมันมองไม่เห็นเซิร์ฟเวอร์ที่จะลงไง เพราะว่าบางทีอยากไปเล่นกับเพื่อนๆอ่ะมันไปไม่ได้ครับ จึงทำให้หลายๆคนนะครับ มีการลังเลเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นระบบการปลูกผักนะครับ ระบบปลูกผักอันนี้จะมาในวันที่ 5 นะครับผม ผมก็ซื้อ สิทธิพิเศษตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็มันจะอยู่อายุ 1 เดือนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Idle อีกทีหนึ่งอีก Idle อีกชั้นหนึ่งอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะปลูกผัก ปลูกผักเสร็จทำอะไรได้บ้างครับ ปลูกผักเอาไป craft ในส่วนของเตาแปรธาตุนะครับ อันนี้ก็ซื้ออีกเช่นกันนะครับ อันนี้ซื้ออีกเช่นกันนะครับ เตาแปรธาตุตรงนี้ครับ มันจะมีสูตรนะครับผม คล้ายๆกับหลายๆเกมนะครับ เมื่อเราหาสูตรเจอนะครับ เราจะได้ฟังก์ชันที่เรียกว่าปลดล็อกสูตรนะครับ ตรงนี้คุณก็จะสามารถ craft สูตรนั้นได้ ถ้าคุณไม่ทราบเฮ้ยสูตรนี้ครับยังไงนะครับ ถ้าเกิดมีคนคิดสูตรแล้วคุณไปกดขอร้องครับ เขาก็อยู่ที่เจ้าของสูตรนะว่าเขาจะกดให้คุณหรือเปล่าอีกทีนึงนะครับ ประมาณนั้นเลย โอเค อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับยัง craft ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมแถมมาอีกเรื่องนึงแล้วกันครับ นั่นก็คือเรื่องของ ตีค่าครับ อันเนี้ยเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะงงๆกันหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ตัวละครของคุณนะครับ เติบโตขึ้นมากๆ แต่ว่า มันจะมาพร้อมกับการลงทุนแล้วกัน นะครับ ของแท้ต้องดูที่ตัวตัดนะครับผมโอเค มันจะมีฟังก์ชันอยู่ 2 อย่างก็คือฟังก์ชันที่เอาไว้ประเมินครับ เมื่อเราประเมินเพิ่ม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 เยอะๆเนี่ยครับ มันจะมีอยู่ที่เกรดนะครับ เราอยู่ที่เกรด6ซึ่งเกรดมันจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกจนไปถึงเกรดเท่าไหร่6 7 8 9 9 เกรดเลย ซึ่งบอกได้เลยครับว่ามันเป็นไปได้ยากมากนะครับ และถ้าเกิดสมมติว่าคุณประเมิน สมมติว่าผมประเมินขึ้นเกรด7ได้เนี่ย ผมจะสามารถขายของชิ้นนี้ได้ ในราคา 1,200 เพชรชมพูเห็นไหม ซึ่งมันแค่ 350 เองถูกไหมครับ ก่อนหน้านี้ ซึ่งมันสามารถทำกำไรได้สำหรับการเล่นฟังก์ชันนี้ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการพนันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกดประเมินแล้วติดลดเนี่ย หมายความว่าเกรดของคุณจะลดปั๊บราคาคุณจะร่วง นะครับ แล้วก็ stat ของคุณก็จะหายไปด้วยครับ ซึ่งยิ่งประเมินเยอะ stat ก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของเอฟเฟกตรงนี้นะครับ มาเพิ่มให้กับคุณ ผมก็อยากกดให้มันติดนะ แต่ว่ามันยากครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รีบตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆกด เอามาโชว์เนี่ย มันจะได้ในเรื่องของ status ด้วยนะครับ status ที่จะได้ก็มันจะเด้งขึ้นตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าผมรับไปหมดแล้วนะครับ เลยให้ดูไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของตีค่า ฟังก์ชันที่ผมมาพูดในวันนี้ก็จะมีในส่วนของ เคหะถูกไหม เคหสถานนะครับ 5 หมวดนะครับ มีระบบอาจารย์-ศิษย์นะครับ มีระบบอาจารย์-ศิษย์ มีระบบปลูกผัก แล้วก็ระบบตีค่าเมื่อกี้นะครับผม อันนี้รีรันให้นะครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ น่าจะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือสงสัยเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ ถ้าข้อมูลอันไหนผมทราบนะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาให้ ซึ่งก็อาจจะทำเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังเล่นอยู่นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ